ประกาศ ช่อง Ma Doo Gun ไม่ใช่ร้านจำหน่ายอาวุธปืน กระสุน หรืออุปกรณ์แต่งปืน เราแค่นำปืนมารีวิวให้ท่านได้รับชม เพื่อให้ทราบรายละเอียดของปืนรุ่นนั้นๆในฐานะผู้ใช้งาน และปืนที่นำมารีวิวให้ชมทุกกระบอก เป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เราไม่สนับสนุนให้ใครใช้ปืนเถื่อน เนื่องจากเป็นสิ่งผิดกฎหมายและมีโทษถึงจำคุก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพและสร้างสรรค์
คำเตือน จงพึงระลึกไว้เสมอว่าปืนทุกกระบอกมีกระสุนบรรจุอยู่ ก่อนทำอะไรกับมันจะต้องเคลียร์ปืน ปลดกระสุนออกให้เรียบร้อย ซึ่งทางเราได้ทำการเคลียร์ปืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนการถ่ายทำ ท่านไม่ต้องกังวลว่าปืนจะลั่น และกระสุนทะลุจอไปถูกท่าน ขอให้ท่านรับชมด้วยความเพลิดเพลินและสบายใจ
สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง Ma Doo Gun อยู่กับผมปอนครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวปืนยาวลูกซองทรง bullpup นะฮะ ก็คือกระบอกที่ถืออยู่นี้ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Panzer Arms รุ่น BP12 ผลิตจากประเทศตุรกีนะครับ กระบอกนี้ใช้กระสุนขนาด 12 หรือ 12 เกจ จริงๆ ไอ้เจ้ารุ่นนี้ผมเคยรีวิวไว้แล้วก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อสักประมาณ 2 ปีที่แล้ว เพียงแต่ว่าตัวนั้นมันใช้ยี่ห้อ American รุ่น BXP 12 นะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยไอ้ตัวนั้นเนี่ยมันก็คือ Panzer Arms รุ่นนี้นะครับ BP 12 บริษัท Arm Elegant เขามาซื้อ รุ่นนี้แล้วก็ไปตีตราแบรนด์ Arm Elegant แล้วก็ทำตลาดภายใต้แบรนด์ Arm Elegant นะครับ แต่ต้นตำรับจริงๆก็คือ Panzer Arms Panzer Arms ก็เป็นผู้ผลิตปืนลูกซองของตุรกีนะครับ ทำปืนมาแล้วกว่า 20 ปี แล้วก็ส่งขายทั่วโลกนะครับ ตลาดหลักที่เขาส่งขายก็คือในซีกอเมริกา ภายใต้การนำเข้าของบริษัท PW Arm อยู่ที่เมืองเรดมอนด์รัฐวอชิงตันนะครับเขาเขียนไว้ที่เฟรมปืนเลยนะฮะ กระบอกเนี้ยจริงๆเขาก็ตั้งใจทำแล้วก็จะส่งไปที่อเมริกานะฮะแต่ว่าตัดมาที่เมืองไทยก่อนนะครับ ประมาณนั้น ก็เป็นปืนลูกซองทรง bullpup ที่สวยงามนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าสวยงามจริงๆ ข้อดีของทรง bullpup ก็เคยบอกไปแล้วนะครับว่า มันมีความคล่องตัวสูง เพราะว่ามิติปืนค่อนข้างสั้นกระทัดรัดนะครับ อย่างกระบอกนี้ลำกล้องมันยาวตั้ง 20 นิ้วนะ แต่มิติปืนโดยรวมเนี่ยมีความยาวตลอดอยู่ที่ 78 เซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับ น้ำหนักปืนก็ไม่ถือว่าหนักมากอยู่ที่ประมาณ 3.8 กิโลกรัม ในส่วนของระบบกลไกการทำงานเนี่ยก็จะเป็นระบบ Gas Operate System นะครับ ก็คือใช้แก๊สส่วนหนึ่งมาบริหารลูกเลื่อนมาบริหารกลไก ก่อนที่จะดูรายละเอียดของตัวปืนนะครับ ผมอยากจะให้ดู อุปกรณ์ของแถมที่แถมมาในกล่องนะครับ กล่องปืนเนี่ยจะเป็นกล่องพลาสติกแข็งนะครับ สีดำแล้วก็บุโฟมด้านในนะฮะ ปืนรุ่นนี้ของแถมเยอะมากนะครับ เยอะจริงๆ อย่างแรกเลยก็คือโช้ค ตัวนี้มันเปลี่ยนโช้คได้นะ American ที่รีวิวก่อนหน้านี้มันใส่เปลี่ยนโช้คไม่ได้นะฮะ มัน fix มาเลย อันนี้เขาแถมโช้คมา 3 ตัว มีเบอร์ 1 เบอร์ 3 เบอร์ 5 นะครับ แคบสุด แล้วก็เบอร์ 3 นี่ก็เป็นเบอร์กลาง เบอร์ 5 ก็จะกว้างที่สุด เพราะฉะนั้นตัวนี้สามารถยิงลูกโดดได้นะ แต่แนะนำให้ใส่โช้คเบอร์ 5 ก็คือกว้างที่สุดนะครับ จะมีความปลอดภัยต่อตัวปืนมากกว่านะฮะ ดูที่ปลายลำกล้องนะครับเนี่ย อย่างตอนนี้ใส่โช้คเบอร์ 5 นะครับ ที่ไขโช้คก็แถมมาให้นะครับ ที่ไขโช้คมันก็คือตัวเดียวกับตัวที่ใช้ถอดประกอบปืนนะครับ คือตัวนี้ใช้ส่วนท้ายบริเวณนี้นะฮะ นอกจากนั้นก็จะมีแมกกาซีนนะครับ แมกกาซีนเนี่ยแถมมาแบบสะใจมากนะครับ แม็กยาว 10 นัด แล้วก็มีแม็กสั้น 5 นัดด้วยนะครับ แม็กสั้น 5 นัดเนี่ยให้มา 2 ตัว 2 ตัวนะฮะ แม็ก 5 นัดเนี่ย ดูครับ เท่ากับว่าท่านได้แมกกาซีน 3 แม็กนะครับ แล้วแมกกาซีนปืนรุ่นนี้มันสามารถใส่ร่วมกับเดย่า MK12 ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องแม็กนะครับ หาแม็กรุ่นนี้ตรงรุ่นไม่ได้ ท่านไปซื้อแม็กของ MK12 มาใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็มีศูนย์ปืนนะครับ ศูนย์ปืนให้มา 2 ชุด 2 แบบ อันนี้เป็นศูนย์แบบหูหิ้วเหมือนปืน M16 นะครับสำหรับชุดนี้ แต่ที่ใส่อยู่ตอนนี้เป็นอีกชุดหนึ่งเป็นศูนย์พับนะครับ ศูนย์แบบพับได้ เพิ่งแกะออกไปจากกล่องนี้นะฮะ ให้ดู กดปุ่มมันก็จะเด้งขึ้นมา สามารถปรับละเอียดได้เลยนะฮะ ขึ้นบนลงล่างซ้ายขวาปรับได้หมด แล้วด้านบนของโครงปืนนะครับ ก็จะมีรางปิกาตินี่ติด dot ก็ได้นะฮะ ถอดศูนย์ออกใส่ dot ได้ แล้วมันก็จะมีตัวเลขบอกไว้นะครับ เพื่อให้เรา mark ตำแหน่งที่เราติดตั้งไม่หลงตำแหน่งไม่ลืมนะครับ มีตัวเลขกำกับไว้ ถือว่าดีมากนะครับ ดีเลยล่ะ ต่อไปนะครับ ของแถม สายสะพายนะฮะ ยังไม่ได้แกะ อันนี้ก็จะเป็นแส้ล้างทำความสะอาด ซึ่งเป็นแบบข้อต่อ ก็ประหยัดเนื้อที่ในการเก็บนะครับ อันนี้จะไม่แกะให้ดูนะ แล้วก็มีคู่มือนะครับ เป็นอะไรที่ควรอ่านศึกษานะครับ จะได้ใช้งานปืนได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยนะฮะ แล้วก็จะมี เนี่ย ใบ QC นะครับ เขามีการตรวจเช็คก่อนออกจากโรงงาน 13 จุดนะครับ แล้วก็มีลายเซ็นกำกับวันที่ที่ตรวจเช็คนะฮะ ถือว่าใส่ใจรายละเอียดดีมากนะ ของแถมก็ น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ถือว่าเยอะครับ โดยเฉพาะแมกกาซีนเนี่ยจุใจมาก 3 ตัวนะฮะ แล้วที่สำคัญก็คือเปลี่ยนโช้คได้ คราวนี้เรามาดูรายละเอียดบนตัวปืนนะครับ ในส่วนของโครงปืนส่วนบนนะครับ ตัว upper ซึ่งเป็น receiver มันเนี่ย วัสดุทำมาจากอลูมิเนียม 7075T6 นะครับ ก็เป็นเกรดเดียวกับที่ผลิตอากาศยานผลิตเครื่องบินนะครับ การทำผิวก็ใช้กรรมวิธีที่เรียกว่า eloxal หรือ eloxan นะครับ ก็จะมีสีดำด้านแบบนี้นะครับ คล้ายๆรมดำแต่เขาไม่ได้รมเขาใช้ประจุไฟฟ้าในการเคลือบผิวนะครับ ในส่วนของ lower วัสดุทำมาจาก synthetic ว่าง่ายๆ ก็คือวัสดุสังเคราะห์ที่มีลักษณะคล้ายๆโพลิเมอร์ก็จะเป็นพลาสติกค่อนข้างแข็ง มีความเหนียวยืดหยุ่นพอสมควรนะครับ จะช่วยเรื่องน้ำหนักปืนด้วยทำให้ปืนมีน้ำหนักเบาลงนะฮะ พานท้ายเป็นยางค่อนข้างหนานะฮะเป็นยางเด้ง จับแล้วก็รู้สึกนุ่มมือพอสมควร น่าจะซับแรง recoil ไปได้เยอะนะฮะ ในส่วนของ cheek piece นะครับก็คือตัวนี้มันสามารถปรับระดับขึ้นบนลงล่างได้นะให้มันเข้ากับรูปหน้าเนี่ยครับแผ่นตรงนี้แผ่นรองแก้มเนี่ยนะครับ สามารถปรับระดับได้โดยการหมุนตรงนี้นะฮะ ปุ่มปลดแม็กให้มาด้านเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกเลื่อนช่องคายปลอกนะตัวลูกเลื่อนวัสดุทำมาจากเหล็กนะครับ แล้วก็จะชุบ hard chrome ให้มีสีเงินแบบนี้ มันก็จะป้องกันการสึกหรอการกัดกร่อน จะมีคัน safe ห้ามไกด้วยนะครับ safe ห้ามไกมีให้ทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งด้านซ้ายด้านขวานะฮะ ไกปืนตัวนี้ก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะ ไกไม่ได้แข็งมากนะครับกำลังดีเหมาะต่อการใช้งาน น่าจะอยู่ที่ประมาณ 6-7 ปอนด์นะครับ ประมาณนั้น ลูกเลื่อนก็ไม่ได้แข็งนะฮะ ออกแรงนิดเดียวค่อนข้างนิ่มค่อนข้าง smooth พอสมควรนะครับ ตัวคันรั้งลูกเลื่อนเนี่ยนะครับ เราสามารถย้ายฝั่งได้นะ ถอดออกแล้วก็มาใส่ด้านซ้ายก็ได้สำหรับท่านที่ถนัดซ้ายนะครับ แล้วที่ตัวกระโจมหน้านะครับ ด้านข้างก็จะมีราง Picatinny ติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้ทั้งสองฝั่งเลยนะฮะใส่ไฟฉายใส่เลเซอร์ใส่ได้หมด บริเวณด้านหน้าใต้ลำกล้องก็จะมีที่คล้องสายสะพายนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือคล้องตรงนี้นะครับ เป็นที่คล้อง แล้วก็จะมี handguard นะครับ เวลาจับก็ถนัดมือพอสมควรนะฮะ ตัวนี้ไม่ใช่ไอ้นี่นะ silencer หรือไอ้ท่อเก็บเสียงไม่ใช่นะครับ อันนี้เขาทำครอบมาเพื่อความสวยงามนะฮะสำหรับตัวด้ามปืนเนี่ยมันก็จะเป็นยางนุ่มๆนะครับ จับแล้วก็หนึบติดมือเลยนะฮะ เป็นด้ามคล้ายๆด้ามปืนสั้นนะฮะหรือ pistol grip แล้วที่บริเวณด้านล่างของด้ามนะฮะส้นด้ามเนี่ย จะมีช่องไว้ให้เก็บของด้วยนะครับ เอาไว้ซ่อนตังเมียก็ได้นะฮะ <laughs> นะครับ เปิดออกมา อาจจะใส่ถ่านใส่แบตเตอรี่สำหรับท่านที่ติดไฟฉายติด dot อะไรแบบนี้นะฮะสามารถเก็บของเล็กๆน้อยๆเก็บได้นะครับ ซ่อนตังเมียอย่างที่บอกไปก็ได้ เฟรมปืนด้านขวานะฮะก็จะบอกชื่อรุ่นครับ BP12 อันนี้ก็บริษัทที่นำเข้าไปขายที่อเมริกานะฮะก็จะต้องประทับไว้ตามกฎหมายอเมริกานะฮะดูที่ฝั่งด้านขวานะฮะตรง upper ก็จะมี โลโก้บริษัท Panzer Arms นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ magazine ให้ดูนะครับ จะใส่แม็กยาว 10 นัดนะฮะ ใส่เข้าไปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เอาศูนย์ขึ้นก่อน สวยงามนะฮะ สวยงามใช้ได้ เดี๋ยวลองเปลี่ยนใส่แม็ก5นัด ใส่แม็ก5นัดก็จะดู ลงตัวนะผมมีความรู้สึกว่ามันลงตัวกว่าแม็กยาว10นัดนะฮะมันดูไม่เกะกะไม่เทอะทะมากนักนะครับ ใส่เข้าไปก็สวยงาม ลืมบอกไปว่าปืนกระบอกนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์มาจากร้านปืนสุธนาจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ร้านเอาเข้ามาขายเป็นปืนสวัสดิการสนสกนะฮะ ราคาก็ค่อนข้างถูกนะ 45,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ย้ำนะครับว่าสวัสดิการสนสกไม่มีปืนหน้าร้านสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามไปที่ร้านปืนสุธนาจังหวัดพิษณุโลกนะครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทางร้านมากนะครับที่นำปืนมาให้รีวิวที่สนามนะครับ คราวนี้มาทดสอบยิงดูกลุ่มกระสุนนะครับ ตอนนี้ผมใส่โช้คเบอร์1นะครับแคบที่สุด เดี๋ยวมาดูกันจะลองยิงทั้งหมด4ระยะ10เมตร15เมตร20เมตรแล้วก็25เมตรนะครับโดยใช้กระสุนยี่ห้อ Winchester รุ่น Super X นะครับ ก็เป็นลูกแรงนะครับบรรจุไป4นัดครับเพราะว่ายิง4ระยะ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ก็ใส่โช้คเบอร์1เพื่อบีบกลุ่มให้มันแคบที่สุดเพื่อท่านจะได้เห็นกลุ่ม ที่แท้จริงของปืนรุ่นนี้นะครับกลุ่มแคบที่สุด โอเค เริ่มที่10เมตรก่อนนะครับ โอ้กลุ่มดีมาก กลุ่มดีมาก15เมตรก็ได้อยู่20เมตรก็ยังแน่นนะฮะ โอเค ยิงจบนะครับ ไม่มีกระสุนในแมกกาซีนแล้วนะครับ ไม่มีกระสุนคาในรังเพลิง โอเค เดี๋ยวไปดูเป้าครับ กลุ่มแน่นมากนะฮะที่ใช้นี่ก็ Winchester Super X บัก9 เมตรนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 อยู่ตรงไหนเม็ดหนึ่งอันนี้หมอนนะครับดูใหญ่ๆหมอน 1 2 3 4 5เอาตรงนี้2นัด1 2 3 4 5 6 7 8 9ประมาณ4 นิ้วอ่ะ แคบมาก แคบจริงๆ1 2 3 4 5 6 7 8 9ประมาณ7 นิ้ว15 เมตร แคบมากนะครับ อันนี้ผมอาจจะเล็งไม่ละเอียดมันออกขวาหน่อยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ประมาณ10 นิ้ว นะครับ20 เมตร ดู25 เมตรนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ประมาณ10 11 นิ้วแทบไม่ต่างกับ20 เมตรเลยนะฮะ คราวนี้ให้อาจารย์เบียร์ทดสอบยิงนะครับจะยิงด้วยกระสุนอะไรครับ
เป็นวินเชสเตอร์ครับ Super X
Winchester Super X นะครับเป็นลูกแรง ดูระบบการทำงานของปืนนะครับอันนั้นใช้แม็กสั้นนะบรรจุไป5 นัดเต็มแม็กนะครับ พร้อมแล้วยิงเลยครับ ยิงไม่มีติดขัดนะครับ คราวนี้ทดสอบยิงแม็กยาวนะฮะใส่ไป10 นัดเต็มแม็กเอามาดูใกล้ๆครับ แล้วก็เป็น Winchester Super X หมดเลยนะฮะทั้ง10 นัด พร้อมแล้วเริ่มเลยครับ10 นัด เคี้ยวสบายเลยนะฮะเป็นไงครับสัมภาษณ์หน่อย
ก็ยิงนุ่มนะ ยิงนุ่มดี
ถึงแม้ว่าจะใช้ลูกแรง
ก็ ต้องลูกแรงๆมันถึงจะ สะใจหน่อย
หลังจากที่ได้ทดสอบยิงเจ้า Panzer Arm BP-12 ท่านก็จะเห็นแล้วนะครับว่ามันทำกลุ่มกระสุนได้ยอดเยี่ยมมากนะครับระยะ 25 เมตรเนี่ยกลุ่มกระสุนไม่ถึง 1 ฟุตนะฮะ ถือว่าแคบใช้ได้แล้วแรงรีคอยก็ไม่ได้หนักหน่วงอะไรนะครับเมื่อสักครู่นี้ยิงด้วยกระสุน Winchester Super X ซึ่งมันขึ้นชื่อลือชามากว่าเป็นกระสุนที่มีความรุนแรงสูงนะครับกระสุนแรงมันก็จะถีบแรงด้วย แต่ก็ยิงได้สบายๆนุ่มมากอันนี้ไม่ได้โกหกนะอยากจะให้ท่านเนี่ยหาโอกาสไปลองยิงไปทดสอบยิงดูนะครับมันนุ่มจริงๆครับ แล้วมันก็ทำให้ปืนทำงานได้เรียบร้อยสมบูรณ์สลัดปลอกปกติค้างลูกเลื่อนปกตินะฮะไม่มีปัญหาติดขัดเลยนะครับก็ถือว่าเข้ากันได้ดีระหว่างปืนรุ่นนี้กับกระสุน Winchester Super X ที่ยิงไปเมื่อสักครู่นะครับ โดยรวมแล้วมันก็เหมาะที่จะเป็นปืน เฝ้าบ้านก็ได้นะครับเฝ้าบ้านเฝ้าไร่เฝ้าสวนสำหรับท่านที่ชอบปืนที่ดีไซน์มาเหมือนอาวุธสงครามนะครับแต่จริงๆแล้วกระบอกนี้ไม่ใช่อาวุธสงครามนะฮะมันก็คือปืนลูกซองบ้านๆธรรมดาธรรมดาทั่วๆไปที่ประชาชนทั่วไปเนี่ยก็สามารถซื้อมาครอบครองได้นะครับ หรือท่านใดเป็นเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจจะซื้อไว้ใช้งานปฏิบัติหน้าที่ สมมติว่าต้องเข้าไปในที่แคบๆเช่นในตัวตึกในอาคารในทาวน์เฮาส์นะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้ดีเพราะตัวนี้มันก็ถือว่าเป็นปืน ที่ดีไซน์มาในเชิง tactical เต็มรูปแบบนะครับ เพราะว่ามันมีพื้นที่ให้ติดอุปกรณ์เสริมมีรางให้ติดแบบครบเลยนะฮะติด dot ติดไฟฉายติดเลเซอร์มันติดได้หมดนะฮะ แล้วรูปทรงมันก็ดูน่ากลัวน่าเกรงขามด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทางร้านปืนสุธนาจังหวัดพิษณุโลกนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์นำมาให้รีวิวมาให้ทดสอบยิงเพื่อเป็นความรู้เป็นวิทยาทานให้กับผู้ชมผู้ติดตามได้รับชมกันนะครับ สำหรับการรีวิวปืน Panzer Arms รุ่น BP12 ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ